ทุกคน แซวน้องอีกละ ก็ดูน้องนั่งสิ น้องสวยอ่ะ แล้วนั่งแบบนี้จนรับช่อนะทุกคน นางนั่งปกติอ่ะ พวกเราจะไม่ค่อยเห็นมุมที่น้องนั่งไขว่ห้างแบบนี้ เขาจะไม่นั่งให้เราเห็นเลย เขาจะนั่งแบบออกแนวผู้ชายผู้ชายไง อืม เปลี่ยนไปเป็นตัวของตัวเอง เขาพูดไง ทำ ทำไปเหอะ อยากทำอะไรทำไป ให้มันมีความสุข ทำที่ตัวเองมีความสุขเป็นตัวของตัวเองดีที่สุด เหมือนเมื่อคืนก็ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์กันไป เอ่อ คอนเสิร์ตซอยตันไง เนี่ย เป็นตัวของตัวเอง ก็ดูน้องนั่งสิ รับช่อจนเสร็จแล้วมั้งบุ๋มว่า นั่งแบบเนี้ยก็นั่งรับช่อก็นั่งแบบนี้นะ ด้วยทำไมเราถึงเอามาพูด เพราะว่าทำไมบุ๋มถึงเอามาพูด เพราะว่า ปกติน้องเขาจะไม่นั่งอะไรแบบนี้มา ตกมาปลายปีนี้ <laughs> อะไรเนี่ยบุ๋ม อืม มาปลายปีนี้แหละ มานั่งไขว่ห้างจ้า คือ หนูเป็นสาวแล้วลูก จะโดนไหมเนี่ย เท่อะ อืม มันเท่จริงๆ แมนมากเลยปาย นั่งแบบเนี้ย โคตรแมนเลยอะ สุดยอด
ความสำเร็จทุกๆความสำเร็จมันก็มาจากความเป็นไปไม่ได้นั่นแหละครับ เพราะมันเป็นไปไม่ได้เราก็เลยต้องเนรมิตให้มันเป็นไปได้ ไป เชื่อว่าทุกคนทำได้ครับ พบกับผมวิทยากรป๊ายปายโอริโอ้ในวันนี้ครับยินดี ยินดีต้อนรับทุกๆท่านสู่ในโลกของป๊ายปายโอริโอครับ อะไร พี่พี่อยู่พร้อมหรือยังเนี่ย รอพี่อยู่คนเดียวนั่นเนี่ย ไอ้กล้องที่พี่ที่พี่พิมพ์ปรับซ้ายปรับขวาเสร็จหรือยังน้อยหนง กล้องโอเคยัง น้อยหนงต้องถือถ่ายเหรอ ว้ายปวดแขนตายเลยนะน้อยหนง รูปหลังๆมาปุ๊บได้แหว่งหูบ้างได้อะไรบ้างทำไงทีนี้ เอางี้ไหม เอากล้องไปให้เขาถ่าย พี่ว่าดีนะ เอากล้องไปให้ร้านเขาถ่ายเองเขาจะได้ต ตรงตามจุดประสงค์ที่เขาอยากได้ อ๋อเพื่อความโปร่งใส เดี๋ยวรอบหน้าผมจ้างการมาสองคน นับเงิน สามใบห้าใบโอเคไปไป อ่าน ไม่ไม่ครบเวอร์ สี่ใบ ไม่ได้ครับเขาประสงค์มาแล้วในไลฟ์ต้องมีห้าใบ ต้องพูดออกมาต้องพูดออกมาต้องคอมเมนต์แล้ว เอาทำไงได้มันเป็นความซื่อใส เป็นความโปร่งใส น้องน้องรอกินกาแฟ ใช่
ปีหนึ่งรับแค่สองครั้งวันเกิดกับวันเกิดนุกกับวันเกิดป้า
เริ่มเริ่มจะปรุงกับชีวิตแล้วหนึ่ง เริ่มจะปรุงแล้ว แต่ชุดปฏิบัติธรรมมาเลยสงสัย สงสัยไปบนไว้ถ้าน้องปายรับช่อเดี๋ยวแม่จะไปปฏิบัติธรรมนะครับ
ลูกชายแม่กินเจทุกปี
เอาแม่กินเจ
แม่กินเจทุกปี พรุ่งนี้แม่ออกเจลูกชาย
โอ้ยเหนื่อย
เดี๋ยวเสร็จรับช่อก็เข้าโรงเจต่อ
อะไรนะ
เสร็จรับช่อรับช่อเสร็จส่งช่อเสร็จก็เข้าโรงเจ
อ๋อไปเข้าโรงเจต่อ อาหารเจไปกินได้อยู่อย่างเดียวคือข้าวโพดทอด นอกนั้นกินไม่ได้เลย
เหรอ
<laughs>
ต้องต้องน้ำจิ้มด้วยไหมลูกเขามีน้ำจิ้มมาด้วยนะที่ขอนแก่น
ใช่ต้องมีน้ำจิ้มมีข้าวโพดทอดมีเต้าหู้ทอด ค่ะค่ะ ไม่รู้จักรู้จักแต่ข้าวโพดทอด
แต่มันอร่อยดีนะ
นงรอนงคนเดียวนะ
ที่ร้าน
โอเคยังปรับไปเรื่อยๆนะ ร้านแรกอาจจะไม่ไม่เท่าไหร่ร้านสองอาจจะไม่เท่าไหร่ร้านสุดท้ายดีแน่นอน ปรับไปเรื่อยๆปรับไปเรื่อยๆ
ร้านแรกต้องทำใจ
แล้วก็ ร้านหลังๆอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเพลงแล้วนะ ไม่ไม่ได้ยินเสียงเพลงแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงไปด้วยถูกตัดไปเรื่อยๆ โอ้ยเหนื่อย โอเคครับ ห้าสี่สามสองกล้อง speed action สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับอยู่กับผมป้ายปายโอริโอในวันที่ยี่สิบสามตุลาคมนี้ เป็นการรับช่อในรอบสามร้อยแปดสิบห้าปีที่ผมได้มา นั่งรับช่อในวันนี้ที่จริง เออ ที่จริงผมเป็นความซาบซึ้งใจแล้วก็ดีใจมากๆนะครับที่จริงผมไม่คิดว่าช่อวันนี้จะมาเยอะขนาดนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆขอบคุณทุกๆช่อที่ คอยรักและ support ซี อี โอ ตัวน้อยอยู่ทุกๆการเดินทางเลยไม่ว่าจะเป็นเจ้าพารวยมาไม่ว่าจะเป็นการเปิดบริษัทใหม่นะครับก็ขอบคุณมากๆขอบคุณที่สนับสนุนน้องทุกๆการเดินทางวันนี้ มีทั้งหมดเก้าล้าน ใช่หรือไม่คุณอันนุชนาถ ใช่ครับมีทั้งหมดเก้าล้านร้านแรกของเราคือ ร้านแม่ที่เขาปฏิบัติธรรมอยู่ครับ